โอเคเจอเกาะแล้วเจอเกาะแล้ว
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ที่ Caravan Town นี่เป็นตำแหน่ง 9211 เป็นภารกิจ ค้นหาผู้รอดชีวิต หรือที่อยู่อาศัยใหม่ๆของ RAFT นี่ Caravan Town อ่ะ ชื่อเท่ดิ มา ได้เวลาบู๊ เอ้ยเตรียมตัว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เสียงอะไรอะนกเหรอ
นกยักษ์ ใช่ไหม
โอ้ เจ็ด
กูยังไม่ทันได้ขึ้นเกาะเลย
มาเด้มาเด้เข้ามาเด้
วีดวีดใส่กูซะแล้ว
เอาลูกนี้ไปไม่โดนกระโดดหนี <laughs> เอ้ยมาดิเอามาใหม่อยู่ไหนวะทำไมเจอมันแล้ว
ทำไมกู ตั้งกล่องไม่ตรงกันสักทีเนี่ย
เฮ้ยมันเอามาหินมาแล้ว
อืม
มันมีที่บังอยู่เราไม่กลัว
ดอกนี้ไปดิเต็มเต็มท้อง
เดี๋ยวมาขอเข้าห้องน้ำ
ไส้แตกไปมึง เฮ้ยมันเก็บหินทางขวา
นี่
อะไร
กล่องพลาสติกเต็ม
กล่องพลาสติกเต็มโอ๊ยโดนอีกแล้วทำไมมันแม่นจังวะ
แล้วมันไปเก็บที่ไหนวะ
กล่องพลาสติกเต็ม
โอ้โหไกลจัง มันไปเก็บหินที่สะพานได้ไงเนี่ย
กูแกงงเลยโอ้โหแม่งหลบธนู ยิงเว้ยเด้งอะ เด้ง ยิงไม่โดนเฮ้ยใครยิงโดนวะ
กู
ทำเป็นเก่งทำเป็นเก่ง
กูไม่ยิงละไปละ
โชว์ซะแล้ว <laughs> ยิงงอนซะด้วยเอาไปไหนแล้วอะ
บินอยู่ข้างบนหัว
ไหนวะ ไม่เห็นมีเลยบนหัวโกหก
วนอยู่นั่นน่ะ
ให้มันนกนางนวล
บนหัวกูเนี่ย อ้าวคนละตัวเหรอ
มันมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ไงเราโอ๊ยเอาตายแล้วเหรอ
อ้าวตายเฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วเอ้ยอยู่ที่เดิม
มันต้องเป็นของกู ฮ่าฮ่าหัวกูได้
มาละ
ได้น่องมาสองน่อง
เอาไป เอ้ย
เอาละ
เอาหัวไปเอาไปทำประดับซะ
เอามา
เชิญ
เยี่ยมนี่แหละสิ่งที่กูต้องการ
อยู่ไหนกันเนี่ย
นะอยู่บนเรืออยู่ฝาก
ไปขึ้นเกาะ
กล่องสแคปฝากของหน่อยเด้อ
โอ้ยโดนฉลามกัด
เอา พามันดิ
กระตุกมากเลยเล่นไม่ได้
จัง
จริง ปรับจอลงเลย
แต่ทำไมวันนี้มันกระตุกวะกูก็กระตุกนะ
ก็
แปลก
เหมือนกับเรายิ่งเปิดเกาะเยอะมั้ง ยิ่งเปิดเกาะเยอะแมปมันก็เป็น
ๆแปลก
open world ใหญ่
ๆมันกระตุกมันตั้งแต่เข้าเกมอ่ะ
ๆอ๋อตรงไหนเซิร์ฟเวอร์ไม่ดีมั้ง
เออ เดี๋ยว
<laughs> เซิร์ฟเวอร์ล่มเปล่า
อ่ะ
นี่ขึ้นเกาะไปแล้วใช่ปะ
เล่นกับฉลามอยู่
อ๋อ
โอ้โหแล้วเอาเรือมาจอดฝั่งนี้นะ
ฮะก็เรามาทางนี้ไง
รู้สึกเหมือนกับมันมีท่อ ที่เราต้องมีซัมติงกับมัน <laughs> แล้วพอฉลามเกิด <laughs> แม่งก็ไล่แดกเราในน้ำ เนี่ยแม่งมีท่อแล้วไม่มี เหมือนฟองอากาศ จากประสบการณ์การเล่นเกมมากว่า30ปี
เล่นมานานจังวะติดเกมนะมึงเนี่ย
ไม่ได้ติด กูแค่เป็นผู้ที่หลงไหลในเกม มีจักรยานด้วย จักรยานอยู่อันนี้โน้ตอะไรเนี่ยเจอโน้ต My name is ซันเจ พวกเราคิดว่าเรากำลังมีปัญหา ถ้าคุณพบสิ่งนี้อย่าบอกป้าหรือเดลโต้ เดตโต้เหรอ เดตโต้ลงไปในน้ำเพื่อ test ชุดดำน้ำเหรอ diving suit พวกเราสร้างมัน โดยใช้จักรยานแล้วก็หมวกดำน้ำเก่าๆ เดตโต้ใส่น้ำหนักในสูตรของเขาแล้วก็ลงไปในน้ำแต่เขาใส่มากไป
กูขึ้นเกาะแล้วนะโตโต้ไปแล้วใช่ไหมน่ะ
ครับ มันรื้อลิ้นชัก อยู่
Have caused somewhere the order kit
โอเค ฟาร์มให้หมดเลย
พวกเราควรหยุด
ได้ไบโอเฟลมา
งงว่ะ
ไบโอเฟล
แปลได้ไม่หมดว่ะ
ไบโอเฟล
เขาไม่อนุญาตให้พวกเราไปช่วยเหรอ เหมือนกับติดเหรอ มันใส่น้ำหนักเข้าไปแล้วมันเหมือนกับติดไป ตันเจวิ่งหนี ร้องไห้ออกมา ในขณะที่โดนลาก
ในห้องพี่เปิดลิ้นชักหมดยัง
เวลลี่
ไม่หมดอ่ะเราไม่หมด
ไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญเลยใต้น้ำ
zipline tool เอาไม่มี zipline tool
ไม่ดีไม่ดี ประมาณว่า มันมีลงไปใต้น้ำมั้งไปไหนกันแล้วเนี่ย
ขึ้นข้างบนไง
กูกำลังอ่านโน้ตอยู่เลย
มึงก็อ่านนานเกิน
ก็กู เพราะกูไม่เก่งภาษาอังกฤษไงกูถนัดภาษาจีน
สู้กูก็ไม่ได้
ทำไม
ไม่อ่านกดสคริปต์อย่างเดียว
โอ้โหมันก็ต้องหาข้อมูล อยู่ไหนวะเนี่ย เปิดหมดทุกบ้านยัง
ฮะ
ไม่หมด
ไม่อะโตโต้ไม่เปิดเลย
ข้างบนมีผึ้งนะ
อย่าพึ่ง
โตโต้วิ่งตามบ้านโตโต้เปิดบ้านด้วยดิ
เปิดแล้วไง อันไหนที่ไม่เปิดก็คือกูไม่ได้ผ่าน ไม่ยากเลย
ใช่
ขึ้นทางเดียวกันแล้วทำไมไม่ผ่านวะ
โอ้มีซ้ายขวาหน้าหลังเต็มไปหมด
เย็นเย็น
เดินไม่ทุกบ้านเลยแล้วกัน
เอื้อที่ขุดแตก ต้องไปทำที่ขุดใหม่
เจอไม้เจอ ไอเตอร์ไปไหนแล้ววะ
คนตามบ้านอยู่
อยู่สะพานขาดแพ้
เฮ้ย มาเก็บผึ้งก่อน ผึ้งอยู่เนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยบินอยู่ข้างบนเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
อย่าพึ่ง
ไปเลย นักจับแมลง โปเกมอนเทรนเนอร์
ไปเลย
เรียบร้อย
เอ๊พึ่ง25ตัว
ตะแดงตะแดง
อะไรเนี่ยเอ็กเปิดบี
เฮ้ย ผู้เชี่ยวชาญเรื่องผึ้งเหรอ
พึ่ง 25 คืออะไรวะใช่ แพ้ กลับไปเรือก่อน
เอาแล้ว มือสังหาร
แพ้
ท่าน เอา
เหมือนครั้งที่แล้ว
gunpowder ไอ้ปุ ไอ้นั่น powder มาด้วยนะ อ้า หล่น
ร้องซะดังกูนึกว่าเจอตัวอะไร <laughs>
เออ เออ ทีใครทีมัน ทีใครทีมัน
อ้าวไม่ใช่เรือ
ทีใครทีมัน จำคำพูดเอาไว้ พูดอะไรไปอ่ะ
อะไรอะไรอะไร มาจำคำพงคำพูดอะไรไม่จำหรอก
จำไว้ มึงอย่าจามแล้วกัน
มนุษย์โลกมันง้องแงง
ไม่จำ
<laughs> มาแล้ว ไหนวะ
แล้วจับแกะแล้วมันต้องเอาไปที่เรือปะเนี่ย
โอ้โห แล้วเรือไม่อยู่ข้างๆแค่นี้เอง ไอ้สต็อปปุสต็อปปุโอ้ยแม่งเก่งกว่ากระโดดผ่านกระบองเพชรไม่เป็นไรเลย เอ็ง ยิง <laughs> เรียบร้อย ไปทำ quest จับแพะได้แล้ว พวกนายไม่สำคัญเท่าแพะหรอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่เรือนี่
อ้าว
เเห็นคิดว่าเรืออีกแล้ว เอาละแล้ว อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
อยู่บนเกาะที่มึงจับแพะนี่แหละ
ก็อยู่ที่เดิมอะ
มาดิ
เอาที่ขุดดินมาป่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เอามา
มานี่ก่อนโต้
ขออัน ขอหน่อย ขอหน่อย
เอาไป
ขอหน่อย
มันระเบิดนี่
เออ ได้
ไหน require request
เดี๋ยวเปิดไฟให้
ถังนู่นถังนู่น
เปิดไฟให้
กระสวยอวกาศ
ไม่เอา พร้อมยัง
แล้ว
5 4 3 2 action มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันพุ่งไปแล้ว
โดนเรือตัวเอง
เปิดแล้ว
ไหนวะ
เฮ้ยเห็นป่ะมันตกไปแล้วมันมีของตกอ่ะ
อะไรน่ะเฮ้ย airdrop ไปเก็บ
อะไรอ่ะ
airdrop
เอ้ยไอ้รับไอ้รับ
airdrop ลองดูระวังคนด้วยนะ
โอ้ยยังลงน้ำไปกันเลยอ่ะ
ใช่
เฮ้ยโตโต้มันมีปลาระเบิดนะระวังนะ
โอ้
ไม่น่าทัน
โต้โดนแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ไปกวอกจาก
เฮ้ยเจอกล่องด้วย
พวกนายขึ้นไปกันยังไง
เรือไม่กวอกจากรถไม่ได้
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำอยู่
โอ้ไอพวกกระจอก
อะไรวะ
กูอยู่ข้างบน
อ้าวขึ้นไปยังไงกันวะ
กูเก่ง
ไม่ก็ ในนี้มันมี <laughs> ในนี้มันมีกล่องกูเข้ามาเก็บ
อ๋อ
มันมีกล่อง
อ๋อ แค่กูต้องเป็นนินจาเก่าแน่ๆ
ขึ้นไปยังไง ขึ้นไปยังไงวะ
ฮะโตโต้ว่ายมาฝั่งนี้ นี่หลังคาฝั่งนี้
ก็กระโดดไต่ไอ้ลือไอ้บ้านเอียงๆนั่นน่ะ เกมนี้เอียงหน่อยหนึ่งก็ได้ละมี ตุ๊กตา ตุ๊กตาเกาะกับกล่อง
ขึ้นยังไงอ่ะ
อีกฝั่งโตโต้อีกฝั่งฝั่งที่เราเข้าไปข้างในเมื่อกี้
เอ้ยได้บูปินอะไรเนี่ยบูปิน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ได้บูปินพุ เฮ้ยเราจะมีพุแล้วว่ะ
ออกมาหลังคาอีกฝั่งนึง
สามารถทาสีเมื่อเราวางมันอยู่บนเรือ
เออแล้วก็โดดขึ้นมา
น่าสนใจ
นั่นแหละ
แล้วก็ได้
เออ zipline มาแล้ว
หนึ่งชิ้น zipline part
เย่ มาแต่ part หนึ่งนี่วะ
มันต้องการเยอะไหมอ่ะ
มันจะสาม part หรือเปล่า
โอ้โหสาม part กูตัดนานเลยนะเนี่ย
ปวดเชี่ยอะไรตลกใหญ่ละนี่ก้อนหินไปแดก
เฮ้ยสัตว์เดี๋ยวดีเลยกูเนี่ย ข้างบนหมดยัง
ไม่มีอะไรแล้ว
ฮะเก็บหมดแล้วใช่ปะ
มีชิ้นเดียวนั่นแหละ
โอเคปะกลับ
เอาอาหารไหมกูมีมันฝรั่งย่างให้
กูเหลือ อาหารจานอยู่
โอ้ เน่ะเรืออยู่ข้างๆ เนี่ย
อืม
สะพานเป็นรู อันนี้แบบเหมือนเป็นหมอดูเลยต้องมีคนตกลงไปแน่ๆ
ใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวคอยดูเหอะ ไม่น่าจะเป็นมึงอันนี้เดินได้ไหมเนี่ย อันนี้อันนี้
โตโต้ไปยังอ่ะ
อยู่ข้างหลังเนี่ย
<laughs> มองไม่เห็น <laughs> ไปไปแล้ว
นี่ไงล่ะ ดื้อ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  ดื้อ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 
เย้เจ้ไต่สลิงซะด้วย กูก็จะไต่สลิงแหละปลอดภัยกว่าเยอะเลย
กูจะยืนขวาง อ้าวมึงอยู่ไหนวะ
การกระโดด การกระโดดของกูมันเทพเกินไปอุ้ยร่วง
เดี๋ยวตกว่ะ อ้าวแล้วกูกลายเป็นกูมาขึ้นมาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย สำรวจสิ ข้างบนมีอะไร ข้างบนมีเสา มีเทียนSeeding Hope เมล็ดแห่งความหวัง 20 ปี ชาวเอเชียอายุ 20 อะไรสักอย่าง เกี่ยวกับ แผน อเมริกา Follow Suit ชุดติดตามเหรอ <laughs> Home Among the Wave บ้านกับคลื่น เร็วๆรีบมา จุนจิ You dip code to us from afar I wish we get you in sooner แปลว่าอะไรวะ นี่ไง Require zip line part 3 อันว่ะ
ว่า สามอันเหรอ เหลือกี่อันตอนนี้เหลือสองปะ
เราขาดอีก 2
มันต้องเก็บทีเดียวใช่ปะมันวางทีละอันไม่ได้ใช่ไหม พอเก็บครบแล้วมันเอามาใส่ทีเดียวใช่ปะ
ไม่รู้ ต้องเก็บให้หมดแหละ
อืมไปทางไหนต่อวะ
เราจะไปไหนต่อโตโต้อยู่ไหนอะ
ทางนี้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 
โตไปแล้ว
อืม
เราต้องสำรวจทุกอย่างเท่าที่จะสำรวจได้ เพื่อมองหาความเป็นไปได้ แม้จะแค่ 1% เฮ้ยเจอประตูเปิดได้ มีด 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 มีดต้องแปลว่าเนื้อแน่ๆ งั้นเราก็ อะไรกินไหม คือไม่มี เฮ้ยได้ ปลาแมคเคอเรลที่ทำอาหารไว้แล้ว แต่ว่าคนทิ้งที่นี่ไปได้ไม่นานหรอกดูทรงแล้ว ขนาดปลาแมคเคอเรลยังไม่บูดเลย
อืม
ทิ้งไปหมาดๆ ไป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  อันนี้ขึ้นข้างบนได้ มี ผ้าใบ มีผ้าใบ มีบันได พูดถึงบันได มันนานไหมว่ากว่าจะได้ของที่ pre-order ไป เอ้ย เจออะไรเนี่ย charger part ปั๊ม แบตเตอรี่ charger part
ก็ มันจะขายช่วงมีนาไง มันก็จะสักพักหนึ่งอะประมาณน่าจะไม่เกิน เมษาก็เข้าไทยแล้ว ต้นเมษาน่าจะต้นเมษา
ไม่เห็นมีวี่แววอะไรเลย เอ้ย บนนั้นเหมือนมีกล่อง
อะไรวะ บนไหนอะ
บนนู่น
อืม
มันเห็นกล่อง
ของเราเต็มแล้วว่ะ
<laughs>
กล่องกล่องกล่อง กล่องจ๋าพี่มาแรนใช่
บนสุดใช่ปะ
เจอแบตเตอรี่ charger part อีกแล้ว เจอโน้ตด้วย
ฮึบ นี่กูโดดมาได้แล้ว
มันเหมือนกับพวกเรามีทางเลือกมาก อ่านแค่บรรทัดสุดท้าย เอ้ย มาขึ้นไม่ได้
เชี่ยตกเฉย ก็จะขึ้นได้ตั้งนาน
ไม่ได้ ต้องขึ้นทางไหนวะเนี่ย ใช่ เฮ้ย อุ๊ปส์ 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 ขึ้นไม่ได้ เฮ้ย อยู่ดีก็ปีนถูก นี่ได้กล่อง เทพ เฮ้ ของในตัวแลดูจะเต็ม งั้นก็กินของที่กินได้ไปก่อน
หมดแล้วไปดีกว่า
อุ๊ย กดเทโอ้โหกดเทน้ำทิ้ง
ต้องไปหา เจ็ดแค่
ไอ้บ้าเอ้ย
สบาย
ดีว่ามีน้ำ2ขวด
ตรงนี้หาแล้ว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 ไป กูไปข้างล่างแล้ว
อ้าว หายแล้ว
อืม
แต่เราก็ไม่เจออะไรเลย
อืม
What? เอ้ย
เฮ้ยแอบกินอะไรอยู่ตรงนี้
อืมเนาะกินผลไม้
แอบกินอะไรอยู่ตรงนี้ ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรแถวนี้
เก็บได้ก็กินคนเดียวดีวะ <laughs>
เฮ้ย เหี้ยดิ ไปดีกว่า
มาทางนู้น
สำรวจยังเนี่ย
หึ อยู่ผมสำรวจชั้นนี้ละ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน
อันนี้กล่องอะไร
หึ